ไหนหันกล้องกลับมาดิ
เดี๋ยวนะ
ล็อกเลยล็อกเลย
ล็อก
เอ้ยมันไม่ค่อยชัดว่ะพระชัดไหมเฮียมันไม่เห็น
ชัด
มาก้าวเลือกเลขหนึ่งก่อนเลย
เอ
พร้อม
อ เก้า
อ้าวถ้างั้นเฮียเอาก่อนแล้วกันเลขนำโชคเฮียเลข19นะครับ
โอเค
เป็นเลขวันเกิดผมนะ
แล้วเฮียก็จะเปิดได้
แกะก่อนแกะก่อนไม่ต้อง ทางแม่งมือเลยนะครับ มันไม่ค่อยเห็นว่ามันไม่ชัดอะต้องเอาขึ้นมาให้อยู่ อันนี้เป็นขอบ
ว่าประมาณเนี้ย
มา
เดี๋ยวนะ
เอาอะ
ได้ไหม
ตรงนี้ก็ไม่เห็นไงก็เอาแค่ตรงนี้ไง
ไม่ต้องเห็นไม่เป็นไรเอาแค่ตรงนั้นพอ
เลขสองตัวก็โอเคแล้ว
ถ้าเลข2ตัวได้ก็นะครับ
เดี๋ยวซูมให้
โอเคนั่นแหละได้ละซูมมา ซูมมา
เฮ้ย
มันกลับหัวเฉย
มองไม่เห็น
คิดว่าเลขอะไรวะ9
เลขสองตัวมา
อ่ะมานะครับ ปึ๊บ โอ้โหไอคน เฮ้ย2ตัวจริง
กูเล่นมาเนี่ย
พูดจริง
จริงวะเนี่ย เฮ้ย
สองตัว
เมื่อกี้เราเปิดเห็นไอ้เลข19อันนี้ได้เลข91นะ จริงอุ้ย
มานี่มา
ไปไกลเลยทีนี้
นี่ไงมันอยู่แถวนี้แหละใช่ปะ
นี่นั่นเลยนี่
นี่ไง
เห็นไหม
มันสะท้อน
สะท้อนว่ะ
เลขเท่าไหร่19เอ้ย91โอเคโอเค เอาองค์แรกมาเลยเว้ย
องค์แรกมาก็เฮงละ
โอเคโอเค โอ้ย ได้หลายตังค์ไหม
ได้เลยนะโอ้โห
กาชาพระเครื่องนะครับ ไม่เห็นมันมีนิดนึง
โอ้ เลขสองตัวเราก็คุ้มแล้ว
ก็เดี๋ยวไปอินเสิร์ตเอา
โอเค insert เอาอ่ะ
คุ้มแล้วในชุดเนี้ย
ก็ได้แล้วได้กำได้2ตัวได้โอเคไหม
งั้นก้าวเลือกก่อน ก้าวเลือกอันนี้
โอเค
อันนี้เก็บไว้เลยนะ
นี่เก็บไว้เก็บไว้ อันนี้
9119
มาลุ้นว่าเราจะได้
โอเค
เป็นเลขอะไร 99
จริงเปล่า ขี้โม
ดู
เชี่ย99 99โอ้ โอ้ 99 หา
โอเค
reaction หา reaction ดีกว่าผมว่าต้อง reaction แล้วแหละ99 99นั่นเลย99
99เว้ย โอ้ยโคตรคุ้มโคตรคุ้ม โคตรคุ้ม
โอ้ เอาเรื่องอะไรเอาไปต่อเว้ย มึงพูดจริงปะเนี่ย เดี๋ยว insert ให้ดูเดี๋ยว insert ให้ดูนะครับ99อ่ะนี่เดี๋ยวเรียงไว้1 2อ่ะเลข เอาเลข18โอ้ยชีวิตกูจะเฮงไปเรื่อยๆไหมเนี่ย
เอาแล้ว
สีนี้ขายดีด้วย
โคตรสุด
ผมไม่สวย1181
เลขอะไร อุ้ยก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่
1181
อันนี้ก็ได้อยู่นะ
เดี๋ยวอินเสิร์ตเข้าไป เฮ้ยพอเห็นอยู่นะมิกเนี่ยอะ
ลดแสงลง
เห็นเนี่ยเห็นเนี่ย เห็นอยู่1181ฮะ
นี้มาตาก้าวบ้าง
อันนี้เลขที่
อันนี้องค์เงินใช่ไหม
ได้
แล้วก็แกะ
เอาเงินแล้วเหรอ
เอาเงินแล้ว
จัดไป
แกะได้ไหมเนี่ย มาได้ละ
ยับฮะ
เออได้แล้วนี่ไง
เอ้ย99โอเครอด โอ้โหเฮ้ยมาเว้ยเฮ้
เฮ้ยเก้ามือขึ้นว่ะ
ย
138
โอเค 138ก็ช่างมันไม่เป็นไรเราได้99ไปแล้ว 1 องค์
ก็โอเค เราได้ 99 แล้ว
โอ้โห
ได้ 99ได้91โอเคแล้วชีวิต
นี่ อันนี้
โอ้โห99 91ก็รอดแล้วไม่เกินแล้วเอ้ยถ้าองค์นี้ได้นี่ทำไงเนี่ย
อืม
เลขตองไป
ปล่อยดิ
โอ้โห
สีนี้ด้วย
ตองไหม
ให้โอกาสให้โอกาสให้โอกาส
โอ้โห เอาตองไหม
เออตองดิ ตองแล้วเฮ้ย9มือสั้น 2,500 เลย กี่ตัว กี่ตัว
โอ้โหไกลเกินเกลือ
เท่าไหร่
โอ้1191
เฮ้ย
เฮ้ย11เฮ้ย1191เมื่อกี้มี1191อันนึงเฮ้ยเมื่อกี้ 1181
เนี่ยนี่ 991
1191
91อันนี้ 91 99
91 แล้วก็11 1181
เห็นไหมเอ่ย1191
เฮ้ยอันนี้1181ก็เฮ้ยก็ได้อยู่นะเลข
เฮ้ย
11อันนี้ 1191 ให้ดูสิเนี่ย
เราก็ใช้ได้อยู่นะ
เนี่ยขายคู่กันได้เลย
เออได้อยู่ได้อยู่
เลขตำรวจเลย 1191โทรไปเลยครับ
โอเคอ่ะ
มาตายเฮีย
ไม่แย่นะไม่แย่เลย
เลขสวยทั้งนั้นเลยนะ
อืม
กี่1191 1181โอ้
แล้วก็91แล้วก็99
ไอ้
เอาสิ11ตอง1ตองไหม
เลี้ยงว่า
เฮ้ย3 ตัว
เลี้ยงว่า
519มีแต่ 19กับ18
ห้า เอ้ย
519ได้อยู่ได้อยู่
แต่อันนี้คือยังคือคิดว่าน่าจะสวยอันเนี้ย
จริงเปล่า เอาเลขเดี๋ยวสุดท้ายแล้ว
รู้สึกในใจ ขอให้สวยจริง
เฮ้ย กี่ตัว4หลัก
989
เฮ้ยก็ได้อยู่นะ
เกือบได้9ตอง9แล้วเนี่ย989
ทำไมผิดไป10เลขเอง
เก้าเปิดได้เลขสวยว่ะ
989เออ
ได้อยู่นะ
เรามีดวงทันด้านเปิดกล่องนะเนี่ย
ใครอยากให้เราแบบเปิดกล่องก็มาได้นะ
เขาอยากให้เราเปิดกล่องนะครับ ก็ จ้างได้นะครับ จ้างให้เราเปิดกล่องได้นะครับ
เราว่างมาก
รับประกันเลขสวยหรือเปล่าไม่รู้ 4,200
โอ้โห
เฮ้ย
เลข 4,200พอดีเลย
เลข
เอาเรื่องแล้วเนี่ย
ได้อยู่นะ
นี่มันเลขสวยนี่หว่า เลขไม่แย่เลย
นั่นน่ะสิ
เอาเลขบักเก้าบ้างดีกว่า
ขอตอง6นะครับตามชื่อครับ
ก็
999ไป999ไป
มือกี่989แล้วนะ
99 99ออกไปแล้ว
สามตัว
359
359
ก็โอเคก็ไม่ขี้เหร่มากนะ เอาเลข10 เลข 10ติดเลข9หมดเลยนะครับเพราะว่าเราจะก้าวหน้าก้าวไกลครับ
แต่ส่วนมากนี้ติดเลขเก้าหมดเลยนะ
ชุดนี้เราจะดีหมด
นี่เลข10นะเลข10
10
อุ้ยถ้า10ได้10นี่10จริง1012 1012ไม่แต่เงินนี้ก็สวยนะ1012
ก็โอเคนะแต่เราคุ้มแล้วในเซตเนี้ย เราเปิดมาได้เลข2ตัวต้อง2องค์ แต่ได้อีกองค์
เฮ้ยมาอีกองค์นึงองค์นึง3ตัว
119
เฮ้ยเฮ้ย
ไอไหน 111 1191
1191อันนี้119
เฮ้ยก็โอ้โหไม่
ใช่ไหม
เลขสวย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 
ธรรมดาเนี่ยไม่ธรรมดานะนี่แล้วอย่างงี้
โอ้ ก็คือแบบว่า
119 เฮ้ยก็ได้อยู่นะ 119
เราปิดเลข9หมดเลยนะทุกองค์ที่เปิดมานี่คือแบบปิดเลข9หมด
ขอเลขหลักเดียวหน่อยเลย
โอ้โหเลขหลักเดียวเลยเหรอ อะไร
911
เฮ้ย
จริง
เฮ้ย
119เมื่อกี้
เฮ้ย
911 ดูดิดูดิ
เฮ้ยเราเปิดแล้ว เฮ้ยจริง
911 911ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ
เมื่อกี้เปิดสลับใช่ปะ
เออ
เอาว่ะ
ดึงอุ้ยมาเว้ยเอ็งมันว่ะแต่ว่าถ้าเกิดคลิปละ25,000นี่ก็ไม่ไหวนะ ไหวไหม ไม่งั้นเราต้องซื้อของร้านอะ300มาทำแล้วแหละ
ไม่ไหวนะ
เอาเนื้อล่างเนื้อล่าง
อันนี้เป็นไงดีครับเลขตัวเดียวเหรอ
เลขตัวเดียวเลขตัวเดียวขอเลขตัวเดียวสักทีดิ
ได้ขอเลขตัวเดียวได้ป่ะเลขตัวเดียว
เอาให้กูสะพรึง3ตัวแล้ว9
ไม่ได้3ตัวแล้ว
5เลย
425
แล้ว4 2 5ก็โอเค น่าจะแย่ที่สุดที่เปิดวันนี้
ใช่น่าจะเป็นเลขแย่แล้ว แยกไว้เลยนี่ อะไรอ่ะ
5 8 4
584
ตอนแรกอะหัวมันเหมือนกันนะ คิดว่าเฮ้ยเชื่อได้5 5 5 4 4เปล่าตอนแรกอะ
อืมมันมีขยักข้างล่าง
ทำไมเรายังไม่เปิดไอ้เลขตัวเดียวเลย
เออ
หรือไม่ก็เลขตองเนี้ย
หายาก หายากจะตาย
ขอหลุ ดมาที่เราสักองค์ก็พอใจแล้ว
ได้
ในเซตนี้
ใครมา
ไม่รู้
ขอเลขตองได้ไหมองค์เนี้ย
ต้องได้ไหม
ไม่มีหรอก
ไม่ตองก็เรียงนะเรียงวะ
ต้องได้หรือเปล่า เลี้ยง ตัวเดียว9
339เอ้ย 337
เอ้ย โอ้
3 3 7ก็โอเค
ได้อยู่
ก็ ไม่เท่าไหร่ ของเฮียว่าไงเจ๊ เลขอะไรเอ่ย
842
ก็สวยอยู่นะ
ได้อยู่ 842
ไม่มีเลขแย่เลยนะ17
เอาเนื้อล่างมาโชว์สิโชว์พาวสักเนื้อล่างสักอันดิมันมีกี่หมื่นเหรียญนะ
19,900 เก้า
ถ้า 19,000 เหรียญแล้วได้เลขตัวเดียวอะ
เราสุด
ก็โหดมากอะ
แขวนคอโชว์เลย เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ738
โอ้738โถ
ยัง
1189ก็ได้อยู่นะ1189
ก็ยังเปิดเลข9เยอะอยู่นะ
เพราะว่านี่เป็นเนื้อล่างเนื้อล่างมันเป็นหมื่นองค์นะ
แต่ว่าถ้าเราได้เลขใกล้เนี่ยเราน่าจะโหดอยู่
เอานี่
เดี๋ยวมีประคำโทนมาเปิดประคำโทนดีกว่า
เอาอีกแล้วเลย
ขายไม่ออกก็เปิด
เปิดให้หมดเลยเราสายกระชานะครับชอบลุ้น องค์นี้ก็สวยนะ ดีนะ
ฉากสีแดง
นี่เหนือล่างก็สวยอยู่นะ
รุ่นนี้สวยนะรุ่นนี้ชอบ
ใช่
962อันนี้เป็นเนื้อล่างก็จะเลขไอ้นี่ยากหน่อยเฮ้ย
241
โอ้241ก็ได้อยู่
240
เอาคุณมิกโชว์ดิสักองค์
เดี๋ยวเลยครับ
คุณมิกโชว์ดิ
แต่แถวบนนี้เราได้เลขสวยหมดเลยนะ เลขตองไหม2ตัวไปตัวเนี้ย
เล็กเรียงไป
ขอเลขเรียงเลยครับ
เรียงดิ โป๊ะ
ว่าไงครับคุณมิก คุณมิกจะมือเฮง มือเฮงแน่
เอาแล้ว
โอ้โห
โหอ่านไม่ออกเลยอย่างงี้
ไกลเหรอ
ไกลเลย ไกลเลย
งั้นต้องลุ้นองค์นี้แหละ องค์สุดท้าย
1713
เฮ้ยถ้าเป็น1717นี่
ก็สวยอยู่
อุ้ยขนลุกเลย
เฮ้ย
ทำไมอะ
654
โอ้โห
เกือบแล้ว
เกือบ4 5 6
654ก็ได้นะก็มันเรียงละเรียงกลับไง
ก็
เรียง
ใช่ปะ
เรียงกลับ
กลับเอออันเนี้ยได้อันนี้ได้เลย
ก็654ไงใช่ปะ
เฮ้ยก็เอาอยู่นะ
654 654
โอ้โหเอาเรื่องอยู่วะ
เรียงกลับ
เฮ้ยแม่ง ใช่ปะใช่654
เนี่ย
เลขเรียงกลับ
เรียงกลับนะฮะ โอ้โห
โอ้
เอาเรื่อง
ประสบความสำเร็จนะครับ
อุ้ยจริงด้วย
อ่ะทีเด็ดทีเด็ดโชว์อีกสัก
654 โอ้โห
อันนี้นะทีเด็ดสุด99ใช่ไหมน้อง
รอบหนึ่ง
ใช่
9เปิดได้นะ 99 อันนี้ครับ
99 กับ 19อยู่ไหนฮะ
99กับ91
99 19
คนชื่อก้าวเปิดเลข99
นี่19
19 19
แล้วก็ 911 119อยู่ไหนเอ่ย654
654อุ้ยโอเค วันนี้ก็เท่านี้นะครับ คลิปนี้ก็มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 25,000 บาทนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
Let the sun go down.